โครงกระดูกมนุษย์โบราณจำนวน 3 โครงรวมถึงเครื่องประดับทองโบราณแล้วก็วัตถุโบราณอีกหลายชิ้นซึ่งเจ้าหน้าที่ขุดพบขณะทำการปรับภูมิทัศน์บริเวณคูเมืองและกำแพงเมืองด้านตะวันออกเขตเทศบาลนครนครราชสีมาจากการตรวจสอบเบื้องต้นโครงกระดูกมนุษย์และวัตถุโบราณที่พบเนี่ยคาดว่าน่าจะมีอายุประมาณ 1,500 ถึง 2,500 ปีนะครับ อธิบดีกรมศิลปากรระบุว่าการค้นพบโครงกระดูกมนุษย์และวัตถุโบราณครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์การสร้างเมืองโคราชได้เลยครับที่ระบุว่าเกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องจากหลักฐานทางโบราณวัตถุที่พบแล้วก็แหล่งขุดค้นพบโครงกระดูกเป็นร่องรอยที่อยู่อาศัยในยุคก่อนประวัติศาสตร์อีกครับ
เหล่านี้มันเป็นการค้นพบใหม่ ที่ถามว่าในฐานะเป็นนักโบราณคดีมันน่าตื่นเต้นไหมมันน่าตื่นเต้น และคนโคราชก็ควรจะต้องตื่นเต้น เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่พลิกโฉมประวัติศาสตร์ของเมืองโคราช ถามว่าจะทำยังไงต่อกับของที่ขุดขึ้นมาได้เนี่ยเราจะนำไปสู่การอนุรักษ์ การตรวจพิสูจน์ ยืนยันเรื่องเพศ เรื่องอายุ เรื่องสภาพสุขภาพของโครงกระดูกทั้ง3นี้ เครื่องประดับสำริดเครื่องประดับดินเผาก็จะได้รับการซ่อมและอนุรักษ์อย่างถูกวิธี
อธิบดีกรมศิลปากรบอกว่าหลังจากนี้จะนำโครงกระดูกแล้วก็หลักฐานทางโบราณคดีที่พบเนี่ยครับมาเก็บรักษาไว้ที่ห้องปฏิบัติการสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมาก่อนจะนำส่งตัวอย่างหลักฐานไปวิเคราะห์ด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะโครงกระดูกเพื่อที่จะหาอายุและก็เพศที่ชัดเจนรวมทั้งตรวจสอบอายุที่แท้จริงของเครื่องประดับแล้วก็โบราณวัตถุทั้งหมดเพื่อบูรณะให้กลับมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับขณะเดียวกันก็สั่งชะลอการขุดค้นทางโบราณคดีเนื่องจากเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับอาจจะกระทบต่อวัตถุโบราณได้และหลังจากนี้ก็จะของงบประมาณจากกองทุนโบราณคดีเพื่อขุดเพิ่มเติมก่อนจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมครับ